ไม่ใช่สามเหรอ หนึ่งสองสามที่ไหนอ่ะไม่ใช่สามเหรอ
หนึ่งสองสามการบอก
ก็ไปเก็บบรรยากาศนะเพราะฝนมันตก
เราชอบบรรยากาศ
อันนี้คือเสื้อ
ท่านที่ลงเวที รบกวนว่า เมื่อคนอยู่เยอะ กรุณาใส่แมสตลอดเวลานะครับ รบกวนด้วยนะครับ อย่าคิดว่าโอ๊ย ดาราไม่เป็นนะครับ ดาราก็เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังตัวเองดีที่สุดนะครับ หลายท่านที่ยืนอยู่ใกล้ๆกัน นะครับอย่าคิดว่ารังเกียจกันแต่เราป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ทีมงานน้องๆแดนเซอร์ กลับเข้าสู่ที่ตั้งก่อนลูก ยุติ การแสดงไว้ก่อน
ฝนตกแรงครับ
ในช่วงที่จังหวะเวลาว่างนะครับน้องๆแดนเซอร์ จะถ่ายรูป present ทีมงาน หรือว่าจะมาถ่ายรูปหน้าพี่พึ่งอะไรก็ใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเวลาทำงานจริงอาจจะไม่สะดวกกับการถ่ายรูปนะครับน้องๆทีมไหนที่อยากจะ ถ่ายรูปเพื่อเอาไว้สร้างโปรไฟล์ให้กับทีมงานนะครับในการขายงานเพราะว่า
ผมเอาฝนมาให้แล้ว
รูปที่ถ่ายจากวัดธรรมดานส่วนใหญ่
เมื่อกี้อุตส่าห์เดินไปบอกนะที่ข้ากระโดด
จะมีมนต์ขลัง
แต่มันมืดมืดดำเมี่ยมเลย
นะครับ ทีมไหนที่ไม่เคยมีงานก็จะมีงาน ทีมไหนที่งานน้อยก็งานเยอะ ทีมไหนที่งานเคยเยอะ ก็ไม่ค่อยมี ครับทีมผมนี่เนี่ย
ก็แล้วแต่มึงนะ ไอ้ได้นะ พี่น้อง ขนมเปียกปูนกะทิสดของวิลลี่จ้ากูขายขนมก่อนแล้ว ชุดละ100จ้า ของเราทำกันสดๆใหม่ๆนะจ้า ขนมเปียกปูนจ้าชุดละ100นะครับ รับประกันความอร่อยครับของเราสดๆใหม่ๆจ้า นะชุดละ100 บาท ไม่ทานแล้วไม่ ถ้าท่านไม่ลองทานจะไม่รู้ นะครับขอบคุณทางผู้สื่อข่าวนะครับไทยรัฐทีวีนี่ นะครับ วันนั้นซื้อไปหนึ่งรอบวันนี้ก็ซื้อไปอีกนะครับบอกอร่อยนะฮะ น้องตีชัยนรงค์ นี่คุณท็อปสราวุธนี่ นะครับเป็นดีเจที่บอกว่าอยากจะกินขนมเปียกปูนมากเลยใช่ไหมเขาไม่ได้กินเลย เพิ่งมาได้กินวันนี้ครับ ขอบคุณที่ไก่จันตวงที่ได้อุดหนุนไปนะฮะใช่ป่ะ นะครับ ชุดละ100 บาทจะอร่อยนะฮะ
ฝนตกครับฝนกำลังตกงาน
นะครับ อ้าวลงมาอยู่ข้างในกันก่อนนะ นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เสื้อของพี่องค์นะครับเสื้อครบรอบ30 ปี นะ อยู่ตรงนั้นเลย นะครับตัวละ250 บาท นะครับ ขนมเปียกปูนไม่ขายได้หรือเปล่า ขนมของเราอร่อยนะครับนะ ท่านซื้อไปแล้วท่านจะบอกว่าอร่อย ไทยรัฐ32เดี๋ยวจะนำไปออกรายการ นะ สวัสดีพี่ธงชัยสวัสดีจ้า นี่นักร้องสาวชื่อ น้องพลอยพุ่มพวง นะครับเป็นลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณ นะครับขอบคุณเสี่ยธงชัยกรุ๊ปของเรานะครับ นี่ที่ทำศิลปินดังมามากมาย ถือไว้ลูก นะพี่ธงนี่ก็ซื้อไปกินบ่อย นะครับ ขนมเปียกปูนของเราในบางท่านบอกเอ๊ะทำไมมันสีเขียวอันนี้เราทำจากใบเตยสดๆนะครับนะขนมเปียกปูนนะฮะ ผู้จัดการส่วนตัวของคุณรุ่งสุริยาที่กินบ่อยนะนะครับนะเราไม่ได้มาโกหกครับนะขนมของเราอร่อยจ้านะพี่ไก่เอากี่ชุดวันนี้ อ้าวกากนู้นกากวันนั้นไปซื้อที่ไหน นะฮะขอบคุณพี่ไก่นะครับผู้จัดการของคุณรุ่งสุริยา กินตอนที่หิว ถามว่า สองชุด โอ้โหขาดทุนตายกู นะครับ ผมบอกเลยนะพี่น้องศิลปิน นะฮะ ท่านไม่มาซื้อไปทานท่านจะไม่รู้จริงๆนะครับผมกล้าการันตีนะครับ คุณแพนเค้กคุณยิ่งยงนักร้องเบอร์ใหญ่ๆดังๆรับประทานขนมเปียกปูนของผมแล้วอร่อยนะครับสวัสดีครับหัวหน้ารุ่งสุริยานี่หัวหน้ารุ่งสุริยาชี้เลย อร่อยมากครับยืนยันเลยหัวหน้า
อร่อยมากที่อื่นนะ ไม่อร่อยเท่านี้ไม่อร่อยเท่านี้ ที่นี่วิลลี่โอ้โหของวิลลี่เคยชิมไม่รู้กี่ครั้ง อร่อยมากอร่อยจริงๆ
ของเรากินมากครับกินมากอร่อยกินน้อยเป็นยาระบายครับ นะฮะ นะครับ100 บาทครับ100 บาท นะ หรือว่าท่านใดอยากจะได้เสื้อ นะครับ ครบรอบ30 ปีอยู่ตรงนี้ นะครับของพี่โอ่งสลักจิต นะครับตรงนั้นเลยนะครับพี่ธงเอากี่ชุดดี1 ชุด เก็บไว้ให้ด้วยครับ1 ชุด แช่ไว้ตรงนู้นนะครับดูตรงนู้นเลยนะฮะ อันนี้เราก็ยืนยันว่าอร่อยจริงครับของเราเพิ่งนำกันมาใหม่ๆสดๆนะครับ อ้าว ชุดที่3แล้ว อัลบั้มเพลงอะไรฮะ กิจยาระบายครับ ขอบคุณพี่ท็อปสราวุธครับจากรายการคนลูกทุ่งท่านสามารถนะครับไปเปิดดูกันได้ นะครับกับ Facebook ก็ดีนะ กินมากเป็นยาถ่าย กินน้อยเป็นยาระบาย
นี่ตำรวจค่าแก้กูหรือค่ายาละกอ
ขายยา นะท่านใดที่อยากจะซื้อขนมเปียกปูนอยู่ตรงนี้ครับ นะอยู่ตรงนี้เลย
ฝนยังตกอยู่นะ
เดี๋ยว
ฝนยังตกครับเดี๋ยว
หันตู้ไปหาน้องตีก่อนนะ น้องตีชัยนรงค์ น้องตีชัยนรงค์จ๋าเหลืออีกประมาณ10 ชุดแล้วนะจ๊ะ ฮะ เหลือกี่ชุดเนี่ย เหลืออยู่9ชุดน้องตีชัยนรงค์อ่ะ ขอบคุณน้องตีชัยนรงค์ นะครับ นะครับขอบคุณน้องตีชัยนรงค์ น้องตีเหมาหมดแล้ว 9ชุดนะฮะใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9 จ้า โอเคฮะ